ครับ
ปล่อยมันสุดขีดมันโลดจะไปลัดมัน
SanMinifarm ครับมามื้อนี้โอ้งัวหลายครับมื้อนี้งัวหลายครับ แต่ว่าจักคอกครับ แล้วเล่าประมาณ12 13คอกนะครับมื้อนี้เนาะ
สูตรเป็นลัดอยู่พุ่น
ครับ
มองยา
ไล่ๆกันอยู่ครับมาปูมังไง
ถ้าไทย วิดีโอแล้วงัวกินเขา
ข้าหาบนจอดจักรยานครับบ่มีบนจอดงัวแวทุกที่ครับ
พูดไหวจอดอยู่พุ่น
ว่าสิจอดแล้วมันบ่ทันได้จอดงัวมันแวลงซ้ายขวา บ่ท่วมดอก มันท่วมบ่นี่ก็บ่มีบ่เลี้ยงขนาดละ
มันโมโห โอ้ยลัดกูไปเนี่ยลัดไปบอกให้หุ่นไถหน้าหุ่นไปมันจะเขา
บอก เราอยู่
ไหนน้ำ
บ่มี
นี่อยู่นี่นี่เรามาเผาถ่านอยู่
มีน้อย
ที่นั่น
แล้วแต่ครับไปลาดมาครับถ้าแม่พันธุ์บ่พอใจงัวยางกายหญ้าครับ
พูดให้ไปสุดเสียสะพัน ให้ไปสุดกับกำเม่ดอก
ของมันจะกลับมาอยู่
ว้าแต่สุดมุ่นแล้วก็กำมาตรงน่ะ
ไปรถ
ใส่หยาเขา
บ่มีของพ่อแม่ดอก หญ้าจะได้หญ้าเขาปลูกมันน้ำท่วมอยู่
พูนไปลาดอยู่ทางมันออกพุ่น
หญ้ามันน้ำท่วมอยู่พุ่น
อยู่โน่นเถียงมันมีเขาหุ่นอยู่เถียงพุ่น
หญ้ามันเขาปลูกมีดอก
เขาคันมีก็มีอยู่ฝั่งกับ
เออนี่กำนี่ละนี่ทั้งนาเนี่ยนั่นน่ะงานหนึงงานหนึงอยู่นั่นนั่น
งานนั้น บักมันเกี่ยวหรอบ่
บ่ท่านเกี่ยว
ของบักไม่ปลาตะแบง
นี่ทั้งหนาวเนี่ยไปเห็นอยู่นี่ นี่ต่องานนี่นี่
มันบ่แม่นเขา
ใส่เขาอยู่นี่
ไปหยังกับไปรถสิไปดอก ฮะ เออเห็นอยู่มื้อเช้ามาเบิ่งแล้ว
บักสันก็ว่างสลับ
ย่างอยู่ซื่อนั่นล่ะติดหนทางนั่น งานติดหนทางเนี่ยไปก็เห็นนั่นติดเถียงนั่น อยู่ติดพูติดเถียงนี่ผ้าโพ้นเออ
บักสันว่าไม่เห็นเหมือนว่าไม่เกี่ยวที่เกี่ยวบ่เบิด
มื้อเช้าเมื่อเกี่ยวบ่มื้อเช้านี่
จังว่านั่นล่ะเกี่ยวได้เกี่ยวบ่เบิด
จักแล้ว
บ่มานํ
เทื่อนหยัง
บ่ปัจจุบันมีแต่หญ้าแหม
บ่ไปเบิ่งมันเป็นหยักเข่าอยู่ได
เขาสิว่าเกี่ยวเขาก็สิเอาเงินหลายคือเก่าเขาย้อนละสิ
จักเขาก็สิเอาของเขาล่ะเป็นเม็ดเขาอยู่เด้
เออ เขาสิมาเกี่ยวมือเอา
เดี๋ยว เอามันคือกลับมาล่ะง่วงงาม คนครับง่วหลายก็หลายหลายครับคนก็หลายครับเนาะมื้อนี้เนาะ เพิ่งจะเกี่ยวเมื่อวานนะครับเนาะนี่เป็นโน่นสุดท้ายแล้วครับโน่นโกโก้ครับในเขตรัตนบุรีของจังหวัดสุรินทร์นะครับเนาะ ไปโหลดไปโหลดครับ นี่ครับนี่เขาก็มีแต่เขาพอสารอยู่นี่ครับเนาะ พ่อใหญ่สารอยู่นี่มีซ้ำนี่นะครับเขาเรา มาเลี้ยงวงช่วงแรงก่อนหน้านี้ครับเนาะนี่ถอกแล้วครับนะมาสูบน้ำใส่ นี่ครับ นี่ข้อพ่อเตี้ยมานำครับมื้อนี้เนาะ เอามื้อนี้อัดเต็มๆเลยครับมื้อนี้นะเกี่ยวใหม่ๆเมื่อคืนนี่ครับนะ มากัน แล้วรวม13คอกนะครับเนาะ12 13คอกท่านได้นับดีๆครับเนาะเดี๋ยวจะไล่ให้ฟังอีกที่ครับนี่คอกพ่อเตี้ยครับ ครับเป็นงัวกันแล้วงัวน้อยก็เป็นงัวแล้วครับเนาะ เป็นงัวเมื่อแล้วงัวน้อยเพิ่น3ตัวครับได้เดือนกว่าทุกตัวครับเนาะ นี่ครับเป็นงัวมาแล้ว เหลือแต่คอกแอดมินครับเนาะยังบ่ทันได้เพิ่นก็ขาดอยู่แม่หรือ2แม่นี่ครับบ่ทันได้ออก ลมอาจจะมีลมนะครับ ของเมติกก็มาก่อนครับของพ่อเนียงมาก่อนหมู่ครับเมติก พ่อเดชครับ ของแอดมินไปพุ่นครับของแม่พันธุ์พากันไปใส่บูครับไปเลาะมูลไปเลาะเบิ่งว่าบันไดมันไกลครับ บ่เบิ่งหญ้าใกล้ๆไปเบิ่งมันไกลครับย่านเสียเปรียบหมู่ครับไป ครับ เกียรติครับ ถุงนี้ถุงสุดท้ายครับกว้างไกลอยู่ครับเนาะ นี่ครับ ครับ พากันไปใส่รัดกลับกันครับ บ่เห็นมากินแถวนี้ครับเป็นลูกเขาครับ มันบ่กินหญ้าครับ มากินลูกเขาแล้วบ่อิ่มโลดครับเนาะ แทนที่สิกินหญ้าครับนะลงมาหากินลูกเขาเซย อ่ะ ก็บ่เป็นหยังครับ พ่อแม่พันธุ์ก็แยกย้ายกันเป็นคอกเป็นคอกแล้วครับนะอยู่แล้ว ที่กว้างแฮงครับเนาะโน่นนี่โน่นกกโพนะ ตรงนี้ก็กว้างครับ นี่ครับเกี่ยวแล้วเมื่อแล้วครับจะเหลืออยู่ หญ้าอยู่ไสครับมี บ่มีหญ้าครับ ก็มีหญ้าปลูกอยู่ เลยน้ำไปนี่ครับหญ้าปลูกครับ ก็คือสิบ่ไปครับนะ มานี่เขางานนี้ครับไปเบิ่งก่อนจักหน่อยว่า นี่มันย่างไปได้บ่ครับคือหกแต่ครับ สิบ่ไปนะครับหกนะ กลับไปบนเก่าพุ่นละ ครับเหลืองานนี้ครับเจ้าเพิ่นสิเอาบ่เอาซั่นง่ายเบิ่งใกล้ๆครับว่า มีเขาบ่ทางใด ครับทางนี้ก็ของแอดก็กินลูกเขาแล้วครับนะ ลูกเขาแล้ว บ่กินหญ้าแล้วมาหากินลูกเขาครับบ่อิ่มนะครับจะเป็นลักษณะลูกเขาครับ บ่อยู่ท้องนะครับ เอา นี่ครับนี่
เหยียบหัวเจ้าปวดก่อนกันก่อน
ของ
ผงกูก็ว่าเจ็บเจ้าของหน้า
ก่อนก็มาจังวะ
หน้ากูก็ไม่ได้
จักหน่อยก็สิ
เจอมันกลับกัน ต้องกูอิสระ
จักหน่อยก็สิมาอีกอยู่ พันนี่ครับแม่เมียพันอยู่นี่กับแอดมินสองกอกับผสมก็อยู่นี่ครับเนาะ นี่เสือลายครับจักโตมานี่
จะไล่มาเห่า
สามคือเก่า
จ้า
โอ้ครับสามคือเก่าครับ
เสือไล่มาเห่า
ของแอดก็ไปกินลูกเขาครับก็สิแซ่บสิอิ่มอยู่ดอกครับลูกเขานี่เอ้าเทินครับ หญ้ามีบ่อึดครับนี่หญ้า เฟื่องก็งามครับนะ เฟื่องเขาฉีดยางามนะครับเนี่ย ถือกันไปหมดแล้วครับเนี่ย ครับ ของแอดกินมาในทางเนี่ย นะครับกินไปครับต้องคิดว่าอิ่มครับนะ กินไป เนื้อ ครับมักลูกเขาครับกินไปครับ หญ้าเบิดครับนะมันเขียวเกินไปครับหญ้า เขียวเกินไป บ่แซ่บครับ ลูกเขาดีกว่าครับนะ ฝูงวัวทั้งหลายแหละ มานี่ อาจจะจับคอกนับเริ่มต้นนี้เอานับเป็นตามกล่องเลยเนาะครับเนาะ เอาจังซี่ครับ นั่นก็1 2แอดมินแม่พันธุ์3พอสมไปเลยนะ3ครับ นี่3คอก หมุนมาทางนี้จักหน่อยครับทางนี้สีขาว พอเตี้ยเป็น4ข้อครับ เติงมาเลี้ยง5ข้อก็เป็นแม่เตาะ6แม่เดือน7แม่เพ่นครับ8แม่จูมครับ9แม่ติ๊ก10พ่อเดชครับพ่อเดชแม่แต๋วขอเดียวกันครับ ผู้ใดอีกเนาะแม่ก้อน11ครับ เอ๊ะทำไมมันน้อยจังครับ11ข้อ ได้มาอีกก่อนเนาะเมี่ยงครับ12ครับ อยู่12ข้อครับ ก็พ่อเดชครับ แม่แต๋วบ่มาพ่อเดชมามื้อนี้ เดชของพ่อเดชครับนี่ บ่มักหญ้าครับมักลูกเขา ช่วงนี้ลูกเขาก่อน ใหญ่ครับนี่12คอกครับผม เป็นยังไงครับ เห็นบ่ ไป ครับลมแห้งครับเนาะต้องขออภัยนะครับเนาะ ลมแรงลมแรง ของแอดกินลูกเขาเรียบร้อยแล้วบดอยู่ในโคกเลยบ่านี้ บ้าอยู่คนนั่นก็ง่วงไปอิ่ม
ส่วนทางหาดยางดิ โอ้ หาบ่เลยนะ
ไป โอ้ เอารถมาขนเอา
รถมาขนไปเพื่อน
เอา ไปแต่ดังมันย่ามมาหน้าสิดอก อันนั้นไว้แต่เผาทาน กองเองเงี้ย
มันไปเห็นมันห้อง
เบิ่งมื้อเช้านี้ เห็นงานหนึ่งตัวนี้ห้วยก็บ่เกี่ยวให้มันเลี้ยวว่ะ ครับ
เขาให้ลงบ่ล่ะ
ไป เห็นลงอยู่มั้งของเถาหน่อยตัวนี้เถาหน่อยบ่มีปัญหา
น้อยใส่
หน่อยบานลำเพิ่นหน่อยที่เราเผาทานนั่นละ
เออ
หน้าเราล่ะต้นนี้ ตอนนั้นตัวนี้
ตัวนี้ก็แม่นนะแม่นติ
อีกเจ้าหนึ่งมั้งบ่เนี่ยมันมีสองเจ้าหนึ่งหรือสองเจ้า
ปีนั้น
หน้านี่ก็เล่าหักเนาะ
ฮะ
แม่นเบิดไหน ว่ารุ่นนี้ถูกกับแม่ท้องเล่าเบิด
ทางใต้กับแมน อันต้นน้ำท่วมเพิ่นเกี่ยวไป ต้องให้ตัวเนียงไปถามมัน แต่พอเนียงไปถามมันครับฟางสิมาเอาครับนะ บ่มีฟางครับฟางบ่มุมครับฉันมาเอาได้จักรถสองรถพอได้ตืมกันอยู่ครับนะ อาจจะมาเอาครับ เอาขึ้นมาแล้วครับเหลือแต่แอดมินครับสนใจลูกเขาบ่มีหายครับ กินลงไปครับอยู่ในหญ้าแล้วเริ่มใกล้สิอยู่แล้วครับนะ
ไปสิย่างนะครับ
เอาใกล้สิ เอามื้อนี้พอสำนี้ซะก่อนครับนะ ที่สุดท้ายท้ายสุดแล้วสำหรับปีนี้ครับนะโน่นกกโพครับนะ มาสุดท้ายแล้วเอา เดี๋ยวมาเลี้ยงก็ถือว่าดีครับเนาะ ยังมีที่เลี้ยงให้เราอยู่ เป็นเขตของบ้านลำเพิ่นครับเขตรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับเนาะ แต่ส่วนตัวแอดมินนี่อยู่ทุ่งกุลาสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดมาพี่แล้วครับไกลครับเนาะ ได้ก็หาบ่เลี้ยงเอาครับนะว่างบ่ได้ให้บอกครับนะมาคือเก่า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจรับชมครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม